เริ่มแสดงลิเกมา <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณม.1 ผมเป็นนักดนตรีลูกทุ่งในวงนึงแล้วก็แบบ
อ่า
คุณพ่อได้มาสอนได้มาแบบว่าฝึกลิเกให้กับในวงของเรา
ครับผม
ครับผมเราก็ได้ฝึกด้วยก็เริ่มแรกตัวแรกเป็นตัวโจ๊กก่อนยังร้องกลอนไม่เป็นยังร้องตอนนั้นผมยังร้องเพลงไม่เป็นเลยไม่เคยดูลิเกมาก่อนก็มีวันหนึ่งครับตัวโกงที่คณะเนี่ยลาหยุด
ครับผม
ก็ผม
ก็เลย
คุณพ่อเห็นแววก็เลยฉุดขึ้นมา
อ๋อ ตื่นเต้นไหม
โหพี่กรร้องผิดร้องถูกอยู่เลยอะ
และ อ๋อ
รู้สึกว่าพ่อผมจะป่วยมั้งเป็นโรคอะไรสักอย่างเกี่ยวกับท้องน้ำตาไหลตลอดไม่รู้เป็นอะไรก็อยากจะหยุดเขาอยากจะหยุดเขาอยากจะแบบว่าทิ้งทวนให้ลูกแบบว่าไปอยู่คณะดีๆแล้วลูกตัวเองก็จะหยุดอย่างเงี้ยแหละครับ
ครับ อ๋อ อ่า อืมก็เลย
ก็ได้มีโอกาส
มาอยู่กับคณะศรราม
สอนดาว
เอาละครับผมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะอยู่กับช่องสายฝนพีรพงศ์ครับผมวันนี้เราก็มาพบกับพระเอกอีกหนึ่งท่านนะครับผมก็คือน้องนนท์ครับผมนะสวัสดีนะครับน้องนนท์นะครับผม
สวัสดีครับพี่
วันนี้ฮะเราจะมาสัมภาษณ์น้องนนท์เกี่ยวกับจุดเริ่มต้นการแสดงลิเกฝึกมายังไงใครเป็นคนสอน
โอ้
เล่นลิเกครับผม
ครับผม
อ่า
ก็เริ่มแสดงลิเกมา <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณม.1 ครับเพราะว่า
มหนึ่งเลยเหรอ
ม .1 พี่ม
ครั้งแรกคือมหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แล้วก็หัดมายังไงฮะ
หัดมาคือผมเป็นนักดนตรีลูกทุ่งในวงนึงแล้วก็แบบคุณพ่อได้มาสอนได้มาแบบว่าฝึกลิเกให้กับคนในนั้นในวงของเราครับผมเราก็ได้ฝึกด้วย
อ่า ครับผม ครับ
ก็เริ่มแรกตัวแรกเป็นตัวโจ๊กก่อน
ครั้งแรกเลยออกเป็นตัวโจ๊กเลย
ครั้งแรกเลยเป็นตัวโจ๊กเลยเพราะว่ายังร้องกลอนไม่เป็นยังร้องตอนนั้นผมยังร้องเพลงไม่เป็นเลย
อ่า
ยังแบบเล่นใช่ครับเล่นดนตรีเฉยไม่เคยดูลิเกมาก่อน
ก่อนก็ยังไม่ค่อย ครับผม อ่าไม่รู้ว่าลิเกเล่นยังไง
ไม่รู้ว่าลิเกคืออะไรแต่พอเล่นไปวันแรก
ครับ
แล้ว มันได้เงินพี่
เฮ้ยวันแรกคือแบบจุดประกายเลย
มัน จุดประกายแบบเฮ้ยเชี่ยมันได้เงินแล้วแบบว่าวันที่สองต่อมาเงี้ย
ครับ
จากที่ว่าเราไม่สันทัดเรื่องพวกนี้เรากลับกลายเป็นว่าเราเริ่มศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องเพลงก่อนเรื่องเพลงว่าเพลงลูกทุ่งร้องยังไงจากนั้นมาก็เริ่มปรับมาเรื่อยๆค่อยๆปรับมาปรับมาปรับมา
อ่า
ก็มีวันหนึ่งครับตัวโกงที่คณะเนี่ยลาหยุด
ลา ครับผม
ก็ผม
ก็เลย
คุณพ่อเห็นแววก็เลยฉุดขึ้นมา
อ๋อ ก็เลยให้เล่นเป็นตัวโกงวันนั้น
เป็นตัวโกงวันนั้นตัวปั้มโกงปั้มตัวแรก
ครับผมตื่นเต้นไหม
โหพี่กรร้องผิดร้องถูกอยู่เลยอะ
และ อ๋อก็คือวันนั้นก็คือร้องกลอนด้วยเลย
ร้องกรด้วยเลยได้กรไปวันแรกก็ร้องเลยโหตื่นเต้นมาก
จำได้ไหมว่าเล่นเรื่องอะไร
วันนั้นเหรอพี่วันนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะ
แต่กล่าวไปไหนกล่าวไปปั้ม
กล่าวไปปั้มพี่
เป้าลอยลอยพระเอกช่วยก็จบ
ปั้มเลยเอาไปเล่นไอ้พันหางผี
อ่า
ไอ้พันหางผีเป็นตัวปั้ม
ที่ไหนรู้ไหม
วัดพระนอนจักรีพี่นี่จำแม่นจำแม่นจำแม่นใช่ครับ
โอ้ วัดบ้านเราเลยสิงห์บุรีเลยครับผมตื่นเต้นเลยวันนั้น
โอ้โหตื่นเต้นมากผมบอกเลยโคตรตื่นเต้น
อ่าแล้วได้ซ้อมไหมวันนั้นวันแรกเลยอ่ะ
วันแรกอะพี่กลางคืนได้ซ้อมเพราะว่าผมเป็นลิเกทีมกัน
อ่า
เขาจะนัดซ้อม
ครับผม
ใช่ก็ได้ซ้อมมาพอซ้อมมาผมรู้สึกว่าผมทำดีมากเลยนะพอวันจริงมารู้สึกว่า โห มันเขินมากเลยนะพี่การที่ว่าเราได้เป็นตัวครั้งแรกแบบว่าออกไปนั่งคนเดียวอย่างเงี้ยพี่
เขิน คนเดียวคือไม่มีเพื่อนคุยธรรมดาถ้ามีเพื่อนคุยก็ยังมีแบบ
ใช่ แล้วแบบว่าครั้งแรกๆอะผมยังพูดลิเกไม่เก่งยังร้องไม่เก่งเลยแล้วออกไปร้องออกเด้อเด้ออยู่ไงนะพี่
เออยัง คือตกใจไหม
ตกใจแต่ว่า
ตกใจตื่นคนไหม
ได้ ตื่นพี่ออกไปร้องมือสั่น
อืม
มือสั่นไปมือสั่นอยู่ประมาณ เดือนแรกครับเดือนหนึ่งเต็มๆเลย
อ่า
มือสั่นปากสั่น
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็มีการพัฒนายังไงบ้าง
ก็ได้ออกมา รับเชิญลิเกข้างนอกหลายๆคณะนะครับ
อ่า ไปหลายคณะไหมไปแบบต่างๆที่ไปกับพ่อส่วนใหญ่ไหม
ไปกับพ่อไปส่วนใหญ่
อ่า
ครับแต่ว่าคุณพ่อก็ไม่ใช่คุณพ่อแท้ๆนะเป็นคุณพ่อบุญธรรมที่ว่า
อืม
สอนลิเกเรามาเราก็นับถือเขาเป็นพ่อครูเราก็เรียกพ่อไปเลยนั่นแหละครับ
ครับผม
ก็ไปหลายที่ครับพี่ไป ไม่หลายจังหวัดอะคือก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราได้มีโอกาสลงโรงใหญ่เห็นใจ
ครับผม
ป้าแก้ว
อ่า
แบบพ่อก็คุยให้แบบว่าฝากฝังอยากให้ลูกไปเล่นเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าพ่อผมจะป่วยมั้งเป็นโรคอะไรสักอย่างเกี่ยวกับท้องครับ
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็น้ำตาไหลตลอดไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อ
ก็อยากจะหยุดเขาอยากจะหยุดเขาอยากจะแบบว่าทิ้งทวนให้ลูกแบบว่าไปอยู่คณะดีๆแล้วลูกตัวเองก็จะหยุดอย่างเงี้ยแหละครับ
อ่า อืม
ก็ได้มีโอกาส
ก็เลยมาอยู่กับคณะศรรามจนถึงทุกวันนี้กี่ปีละเป็นปีไหมกี่ปีละ
ศรรามน้ำเพชร 2 ปีพี่
2 ปี
เข้าวันที่2 เมษา
โอ้จำได้แม่นเลยใช่ไหม
ใช่
คือเข้ามาคณะใหญ่อ่ะพอมาอยู่กับศรรามอ่ะรู้สึกแบบตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นกว่าวันแรกไหม
ตื่นโอ้ พี่ตื่นเต้นมากวันแรกไปถึงเขาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาจะให้มีบทมีบาททุกตัวไงคือแบบว่า
อ่า
ไอเราก็เข้าไปเราก็เคยแบบว่าอยู่ข้างนอกเนาะร้องกลอนเสร็จปุ๊บถวายบังคมเข้าเลยร้องกลอนเสร็จถวายบังคมเข้าเลยแต่นี้ไม่ใช่นี่เราต้องมีพูดมีเจรจากันเขาจะให้เรามีบทบาทตลอด
อ่า อ้าว พูดกับเจ้าบ้างพูดกับพระเอกกับโกงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับเขาจะไม่ปล่อยให้ใครว่างเลยอย่างเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีมาก
อ่า แต่อย่างน้อยก็ได้ซ้อมไหม
ได้ซ้อมพี่ได้ซ้อมได้ซ้อมได้ซ้อมอยู่ตลอดครับ
ได้ซ้อมเนาะ ครับผมแต่พอมาอยู่กับศรรามมีการพัฒนาเกี่ยวกับลิเกมากขึ้นไหมฮะ
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าการพัฒนาของผมเราก็แบบผมรู้สึกว่าได้เห็นมุมมองต่างๆของลิเกมากกว่าแบบว่า
อืม
คนนี้เป็นยังไงคนนี้สังคมนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็แล้วก็รู้สึกว่าพัฒนาตัวเองมาได้ระดับหนึ่ง
อืม
เมื่ออยู่ตรงนั้นเพราะว่า เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยครับบางทีแบบว่าฟังเพลงนี้มาเอ้ยเพราะว่ะ
เพลงอะไรก็ไปถามเขา
เอา เอามาถามเขามาจดมาอะไรมาแปลงเนื้อมาอะไรเงี้ยครับเป็นสีสันอีกสนุก
อ่า ก็คือเราอยู่คณะใหญ่เนาะแล้วก็เราก็เล่นลิเกทุกวันด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยได้มีการฟังเพลงฟังอะไรอย่างนี้
ใช่พี่
ก็ซึมซับไหมซึมซับไหม
โหซึมซับมากผมชอบเป็นคนชอบดูลิเกอยู่แล้ว
อ่า
แต่ผมไม่ชอบไปนั่งข้างฉากผม
ชอบ
แต่ว่าชอบไปดูไลฟ์สดเขินพี่เขินเวลาไปนั่งดูเงี้ยบางทีคนข้างหน้าเขาอาจจะไม่มีสมาธิครับผมก็เคยเป็นแบบว่าเพื่อนมานั่งดูเงี้ยเราไปสนใจเพื่อนแล้วก็
เขินเหรอ อ่า อืม อืม
ลืมลิเกไปซะ
มีมุมมองเกี่ยวกับลิเกยังไงบ้างในอนาคตต่อไปคิดว่า อาชีพลิเกอ่ะหนูคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
อาชีพลิเกต่อไปในอนาคตเหรอครับผมคิดว่ามันจะน่าจะปรับให้เข้ากับแบบร่วมสมัยขึ้นผมคิดว่า
อ่า
มันไม่ได้การเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่ใช่การแบบอนุรักษ์จ๋าไปเลยแต่อาจจะเป็นร่วมสมัยแทน
อืม อ่า
อาจจะมีเพลงสตริงบ้างอาจจะมีเพลงนู้นเพลงนี้ที่มาเข้ามาบ้างอาจจะแบบอิงนิยายเรื่องใหม่ๆ
เข้ามาเนาะ อืม
อย่างแบบว่า แบบเอาละครมาเล่นอะไรประมาณนี้อาจจะมีบ้างครับผมว่าอนาคตน่าจะมีแน่
แล้วหนูจะพัฒนาลิเกมากน้อยแค่ไหนฮะ
สำหรับผมเหรอ ผมคิดว่าจะทำให้เต็มที่อะพี่
อ่า ครับผม
อยากให้ลิเกเราไปไกลๆไปได้ไกล
ไปได้ไกล
ให้อยู่ลูกหลานได้ดูนานๆนี้
อ่า แล้วตัวแสดงที่หนูชอบเล่นอ่ะคือตัวอะไร
ตัวที่ผมชอบเล่นมากที่สุดเหรอครับผมชอบเป็นโกงครับ
ทำไมอะมันเป็นทำไม
ปลดปล่อยพี่
มันปลดปล่อยใช่ไหม
มันปลดปล่อยมาก
อยากเป็นพระเอกไหมอยากเป็นอะไร
พระเอกถามว่าพระเอกอยากเป็นไหม ผมคิดว่าพระเอกผมก็อยากเป็นนะผมเป็นได้ผมไม่เกี่ยงบทบาทอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ใจชอบที่ว่าเป็นโกงผมชอบที่ว่าจะร้องโล่งๆไปเลยไม่ต้องมาแอปไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันสบายกว่าอะไรประมาณนั้น
อ่า อ่า ครับผมก็คือชอบเป็นโกงมากที่สุดแล้ว
ใช่พี่
เพราะว่ามันแบบเนาะ
ใช
สนุกสนานนะฮะและอยู่ในคณะศรรามคือทุกวันนี้ก็ไปเล่นทุกวันทุกคืนใช่ไหมแล้วก็
่ ทุกคืนครับ
ยังเรียนอยู่ใช่ไหมตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรละ
ตอน ตอนนี้ผมเรียนอยู่ปริญญาตรีปีหนึ่งครับอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง
อืม ครับผมก็มีการได้เรียนเรียนโขนอะไรฮะ
อุ้ยผมไม่ได้เรียนโขนผมเรียนปี่พาทย์
อ๋อเรียน ปี่พาทย์ด้วย
ใช่ผมเป่าปี่
เรียนปี่พาทย์มาปีแล้วก็มาเล่นลิเกแล้วเวลาเราเรียนปี่พาทย์อย่างเงี้ยแล้วมาฝึกลิเกต้องมารำมาร้องอ่ะมันยากไหมฮะ
ครับ มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากนะพี่การที่ว่าเราเป็นแค่ปี่พาทย์อะแล้วเราจะไปลำไปอะไรพวกเนี้ยมันก็ดูแบบว่ามันไม่ใช่มันดูไม่ใช่แต่ว่าก็เริ่มพยายามปรับมาเรื่อยๆเริ่มแบบว่าฝึกตัวเองเริ่มให้พี่ต่อท่าให้พี่ต่ออะไรให้จนเขายอมรับอะไรประมาณนี้ในระดับหนึ่ง
ครับผม อ่า อืม ก็เลยพัฒนามาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่พี่
อันนี้นะครับเป็น ประวัติความเป็นมานะฮะเกี่ยวกับน้องนนท์ของเรานะครับเดี๋ยวให้น้องนนท์ฝากผลงานได้เลยครับผม
ฝากผลงานล่ะครับไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เพลงแม่ดอกบัวแดงไม้ทองคำเก้านะครับย้อนกลับไปดูได้
อ่า อ่า
<laughs> แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจนนทวัฒน์แฟนเพจครับ
ครับผมโอเคนะฮะแล้วชื่อจริงๆหนูชื่ออะไร
ชื่อจริง
นนท์อย่างเดียวเลย
ชื่อจริงๆในวงการลิเกเหรอครับวงการลิเกเรียกชื่อว่านนทวัฒน์หลานพรเทวา
ชื่อในวงการลิเกดีกว่า อ่า อ่านนทวัฒน์หลานพรเทวานะครับผมยังไงก็ฝากติดตามน้องชายไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว
หลานพรเทวาครับ
EP ต่อไปนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ใครครับผมรอติดตามชมไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องนนท์ด้วยนะครับผมสวัสดีนะคร
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีคัรับ
บ